สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Kon's Lesson นะครับหลังจากตอนที่เราจะได้ผ่านบทเรียนที่ 4 กับคุณจิ้งจอกสาวในชุดผ้ากันเปื้อนไปนะครับ โอเค มาต่อเลยนะครับ
おやすみ。はあ、暑い日が続くのう。
เฮ้ยหน้าร้อนนี่มันร้อนซะจริงเลยนะเนี่ย
エアコンとやらをつけて昼寝でもするか。
นี่ก็เที่ยงแล้วด้วย เปิดแอร์ดีกว่า
ん？この板のこのボタンを押したら動いたはずじゃが、なぜ反応がないのじゃ？
เอ๊ะ ปกติกดปุ่มนี้มันก็ต้องทำงานแล้วนี่ แล้วนี่ทำไมลมแอร์เย็นๆถึงไม่ออกมากันล่ะ
押すところがいっぱいでよくわからぬな。
เอ๊ะ ปุ่มมันเยอะไปหมดจะไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนเลย
思えば人の世もあの頃とはだいぶ様変わりしたものじゃのう。
โลกของมนุษย์นี่มันแตกต่างจากเมื่อหลายร้อยปีก่อนมากเลยนะเนี่ย
夜でも簡単に明かりが灯るし、松明やランプのような手間もかからぬし、燃料の用意もいらん。
อย่างตอนนี้ก็แค่กดสวิตช์ไฟก็มาแล้ว แต่สมัยก่อนต้องมานั่งจุดโคมไฟเอาเองเลยนะ
蛇口をひねれば水もお湯も出る。古代のように水を汲んだり溜めたり、いちいち火を焚いて沸かす手間もかからぬ。
ในทุกวันนี้ก็ยังมีน้ำร้อนไหลผ่านก๊อกออกมาได้เองเลย ในสมัยก่อนนะต้องไปแบกน้ำแล้วก็เตรียมฟืนเอาเองด้วยล่ะนะ
便利な世の中になったものじゃが、何かとボタンが多いのはいけすかぬな。
แต่เทคโนโลยีนี้มันก็ซับซ้อนเกินไปจนฉันไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนเลยล่ะนะ
仕方ない。あやつに頼むか。
ช่วยไม่ได้ล่ะนะ ไปขอให้เขาช่วยดีกว่า
のう、エアコンを動かしてほしいのじゃが。
นี่อยากจะรบกวนให้ช่วยเปิดแอร์ให้ฉันหน่อยสิ
ん？なんじゃ、掃除をしておるのか。
อะไรกันนายกำลังทำความสะอาดอยู่งั้นหรอ ก็แน่นอนสิครับ ก็เธอเล่นทำเศษคุกกี้หกซะขนาดนี้ ถ้าไม่รีบทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวมดก็ขึ้นเอาหรอกครับ
ぬぬ。
แล้วมีอะไรเหรอครับ หรือว่าเธอหิวงั้นเหรอครับ ในตู้เย็นมีแกงกะหรี่อยู่นะครับ ผมยังมือใหม่กับการทำอาหารอยู่ เพราะงั้นจึงไม่รับประกันนะครับว่ามันจะอร่อยนะ แต่ถ้าเธออยากลองแล้วก็เชิญเลยนะครับ
うむ、悪くないではないか。
ก็ไม่แย่เลยนี่นา
こやつはなんだかんだで、わしに授業で教わったことをちゃんと実践している。
หลังจากที่นายเข้าร่วมบทเรียนที่ฉันสร้างขึ้น ดูเหมือนในตอนนี้นายจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะ
風呂は毎日入る。それだけでなく、掃除や料理などの家事も自発的にするようになった。
นอกจากจะอาบน้ำทุกวันแล้ว ตอนนี้ก็ยังทำอาหารทำความสะอาดบ้าน ด้วยตัวของตัวเองอีกด้วย
毎晩わしの毛づくろいも手伝ってくれるし。まあ、その後にご褒美だなんだと言って押し倒してきよるが。
และแถมยังแปรงขนให้ฉันทุกคืน ถึงแม้ว่าเขาจะขอรางวัลทุกครั้งหลังจากนั้นก็ตามก็เถอะนะ
このまま真摯な姿勢で自らを磨いてくれたら、あるいはわしの陽子の力の悪い影響を受けずに済むかもしれぬが。
ถ้าเกิดยังมุ่งมั่นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ บางทีพลังใจของเขาก็อาจจะแข็งแกร่งขึ้นพอที่จะต้านทานอิทธิพลของคำสาปเก้าหางได้
この男は、わしがこれまで契約してきた者たちとは違うだろうか。
บางทีเขาคนนี้อาจจะแตกต่างจากมนุษย์คนอื่นๆที่ฉันเคยทำพันธสัญญาด้วยตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาหรือเปล่านะ
それとも、わしがそう思いたいだけだろうか。
หรือว่านี่ฉันคิดมากเกินไปหรือเปล่านะ ทำไมเธอถึงเอาแต่จ้องผมอย่างนั้นล่ะครับ
いや、ちょっと昔のことを思い出していただけじゃ。
ไม่มีอะไรหรอกนะแค่คิดอะไรบางอย่างอยู่นะ โอ้อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับ
何がなるほどじゃ。読心術でもあるまいに人間にわしの心の内が読めるはずもなかろう。
ฮะนี่นายรู้ได้ไงว่าฉันคิดอะไรอยู่นะ นายเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแท้ๆไม่น่าจะมีเวทมนต์อ่านใจได้นี่นา แค่สายตาของเธอมันก็บ่งบอกแล้วล่ะครับ
何を突然脱ぎ始めておる。
วัดทำไมจู่ๆนายถึงได้ถอดกางเกงออกมาแล้วเนี่ย ก็ที่เธอจ้องผมแบบนั้นเพราะว่าต้องการไม่ใช่หรอครับผมก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วด้วยเพราะงั้น มาได้เลยครับ
お主は本当にそれしか頭にないのか。
เอ๊ะในหัวของนายนี่มีแต่เรื่องลามกหรือไงกันเนี่ย
ちょっとは見直してやろうと思っておったの
ฉันอุตส่าห์คิดว่านายดีขึ้นแล้วแท้ๆ
に。よせ、そのでかいのを顔に寄せるでない。
และเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนนะฉันยังไม่พร้อมสำหรับเรื่องนี้ในตอนนี้ อะ
来る
อย่าเข้ามานะ โอเคครับต่อมาเราก็ได้ใช้ชีวิตประจำวันกับน้องอย่างเช่นเคยจนกระทั่ง
おやすみ。良い天気じゃな。
วันนี้อากาศดีจังเลยนะเนี่ย คอนเอาแต่จ้องมองไปที่นอกหน้าต่างตั้งแต่เช้านี้แล้วนะครับ
今は夏休み中なのじゃろう。
ในตอนนี้นางกำลังปิดเทอมฤดูร้อนอยู่ไม่ใช่หรอ
せっかく良い天気なのだから、たまにはどこかに出かけてみぬか。
ไหนๆก็อากาศดีแบบนี้แล้วนายไม่ออกไปข้างนอกหน่อยหรอ ผมนึกไม่ออกนะครับว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ
そうか。
อย่างนั้นหรอ
残念じゃのう。せっかく良い天気なのに。
น่าเสียดายจังเลยนะอุตส่าห์อากาศดีแบบนี้ทั้งที คอนยังคงมองออกไปนอกหน้าต่างเป็นระยะระยะนะครับ เธอคงอยากจะออกไปข้างนอกมากๆเลยนะครับซึ่งเห็นได้ชัดจากสีหน้าของเธอเลย ผมไม่รู้ว่าทำไมแต่หลังจากได้เห็นสีหน้าของเธอแล้วผมรู้สึกอยากจะทำให้เธอพอใจขึ้นมานะครับ งั้นเราออกไปข้างนอกกันไหมล่ะครับ
行く。
ไปสิ คอนได้เดินตรงไปที่ประตู แต่ผมก็ได้คว้าเธอเอาไว้ในทันทีเลยนะครับ ถ้าเธอออกไปข้างนอกทำแบบนี้ ผู้คนคงคิดว่าเธอนั้นกำลังแต่งตัวคอสเพลย์อยู่แน่เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้อยากเป็นจุดสนใจของผู้คนในตามท้องถนนหรอกนะครับ
なんじゃそんなことか。それなら服を変えればよいのじゃろ。
อะไรกันเรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกนะ งั้นเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกันนะ
どうじゃ、テレビで見たアイドルとやらの衣装じゃ。人気がある者たちなのじゃろう。
เป็นไงล่ะ ดูเหมือนไอดอลในทีวีหรือเปล่า ดูเหมาะไปเลยใช่ไหม ครับ พูดตามตรง คนในชุดที่ดูราวกับฝันแบบนี้ เป็นอะไรที่แทบจะเปล่งประกายเลยทีเดียวนะครับ เธอดูสวยและน่ารักกว่าไอดอลคนอื่นซะอีกนะครับเนี่ย
なんじゃなんじゃ、目が泳いでおるぞ。まさか、わしのあまりの美貌に目のやりどころに困っておるのか？
อะไรหรอ จ้องฉันไม่หยุดเลยนะ นี่นายหลงเสน่ห์จิ้งจอกสาวแสนสวยคนนี้เรื่องไงกันล่ะเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ หูของเธอนะครับ ช่วยซ่อนหูกับหางของเธอไว้หน่อยสิครับ จะได้ดูเหมือนกับมนุษย์ขึ้นหน่อยนะครับ
言われてみればそうじゃな。
เพราะว่ามาแบบนี้ก็นั่นสินะ
これで良いのか？
แค่นี้ดีแล้วใช่ไหม ครับ งั้นก็ไปกันเถอะครับ
どこに行くのじゃ？
แล้วเราจะไปที่ไหนกันหรอ มีที่ไหนที่เธออยากไปไหมล่ะครับ
特にないのう。
ก็ไม่มีที่ไหนเป็นพิเศษนะ งั้นเหรอครับ ผมไม่เคยออกเดทกับผู้หญิงมาก่อนเลยด้วย ก็เลยไม่รู้นะครับว่าผู้หญิงส่วนใหญ่นั้นชอบไปที่ไหนกันนะครับ ถึงผมจะไม่แน่ใจก็เถอะนะครับว่าวิญญาณจิ้งจอกตัวนี้จะนับเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ เมื่อไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนความวิตกกังวลของผมนั้นก็เริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ขณะที่กำลังคิดอะไรเรื่อยเปื่อย ไอเดียหนึ่งก็ได้ผุดขึ้นมาในหัวของผมอย่างกระทันหันนะครับ อะตอนอยู่ที่บ้านเธอไม่ได้ใส่ชั้นในอะไรเลยใช่ไหมล่ะครับ งั้นเราไปเดินช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อชุดชั้นในกันไหมล่ะครับ
それじゃあ。
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเถอะ
おお、にぎやかじゃのう。
โอ้ คนเยอะมากเลยนะเนี่ย
人間はもう馬車など乗らぬのじゃな。あの鉄の塊がこの時代の乗り物なのか？馬も牛もなしに、一体どんな術で動いておるのじゃ？
มนุษย์ดูเหมือนจะไม่ได้ขี่ม้ากันแล้ว แล้วไอ้ส่วนที่โลหะรูปทรงรูปบาศนั่น มันเรียกว่ารถยนต์หรือเปล่านะ นี่มันขับเคลื่อนด้วยเวทมนต์หรือเปล่าเนี่ย
こんなに品揃えの多い店を見たのは初めてじゃ。人の作った街がここまで栄えるとは。
และแถมดูสินค้าในร้านนั่นสิ มนุษย์นี้เจริญรุ่งเรืองมาได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมไม่คาดคิดเลยนะครับว่าจะได้เห็นวิญญาณจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่ทำตัวราวกับเด็กที่มีความสุขขนาดนี้เลยนะครับ ถนนช้อปปิ้งที่เต็มไปด้วยผู้คนนั้นทำให้ผมรู้สึกอึดอัด แต่ถึงอย่างนั้นผมก็จะอดทน เพราะว่าคอนกำลังสนุกอยู่นะครับ ตรงนั้นนะครับร้านขายชุดชั้นในน่ะ มันจะดูแปลกๆสำหรับผู้ชายถ้าจะเข้าไปนะครับตอนนั้นแล้วผมอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับ เอาเงินนี้ไปแล้วก็ซื้ออะไรก็ตามที่เธอชอบได้เลยนะครับ
お金ならわしは自分のを持っているぞ。
ถ้าเป็นเงินแล้วก็ฉันเองก็มีนะ เงินพวกนั้นคงไม่ได้ทำมาจากใบไม้จากเวทมนต์หรือเปล่าครับเนี่ย
ああ、察しがいいの。
ครับรู้จนได้นะ
では行ってくる。しばし待っておれ。
งั้นฉันเข้าไปก่อนนะรอฉันอยู่ตรงนี้ล่ะ ขณะที่ผมกำลังรอคนอยู่นั้นผู้คนก็ได้เดินเข้าออกรอบๆตัวผมนะครับ คนที่ไม่ค่อยได้ไปสถานที่ที่มีคนพลุกพล่านและด้วยความร้อนและเสียงที่ดังจากฝูงชนนั้นทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกประหม่าขึ้นเรื่อยๆหัวใจของผมเต้นเร็วขึ้นและเหงื่อก็ออกเยอะมากเลยนะครับ
待たせたの。用事は済んだぞ。
ขอบคุณที่รอนะฉันเสร็จแล้วล่ะ ทำไมเธอถึงมือเปล่าล่ะครับ ไม่เจออะไรที่เธอถูกใจหรอครับ
別に実物を買う必要はないぞ。一度見てしまえば姿を変えるときに自由に作れるからな。
ฉันไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรเลยหรอนะ ฉันน่าสามารถสร้างอะไรก็ได้ด้วยเวทมนต์เมื่อฉันได้เห็นมันไปแล้วครั้งหนึ่งนะ โอ้ดูสะดวกมากเลยนะครับเนี่ย
もう少し他の店も見て回ろうぞ。
งั้นไปดูที่อื่นกันต่อเถอะนะ ครับ พอเราได้เดินต่อไปตามถนนช้อปปิ้ง แล้วคอนเองก็อยากรู้อยากเห็นไปทุกอย่างที่เธอเห็นเลยนะครับ
人間の世界は本当に様変わりしたのじゃな。
โลกของมนุษย์นี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะเนี่ย แน่นอนสิครับก็เธอถูกผนึกไว้นานขนาดนั้นนี่นะครับ เมื่อมองดูด้านหลังของเธอผมก็รู้สึกได้ถึงความเหงาบางอย่าง แต่ที่เธอถูกผนึกไว้ในหินนี้เธอรู้สึกเหงาบ้างหรือเปล่าครับ
まあ、そうじゃのう。
อ่ะก็นิดหน่อยละนะ
<laughs> 珍しいではないか。お主がわしに気を使うとは。
หายากนะเนี่ยที่นายถามเกี่ยวกับอดีตของฉันอะ นี่ผมขุดคุ้ยความทรงจำที่ไม่ดีขึ้นมาหรือเปล่าครับเนี่ย ผมรู้สึกผิดเลยนะครับที่ได้พูดอะไรแบบนั้นออกมา ขอโทษนะครับผมไม่น่าถามเลย
よい。お互いのことを知るのは良いことじゃ。
ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ฉันเองก็อยากจะรู้จักนายมากขึ้นเหมือนกันนะ
むしろもっとお主のことを話してくれ。わしこそお主に興味があるぞ。
เพราะงั้นช่วยเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวนายให้หน่อยสิจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะ ผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ ไม่มีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับตัวผมหรอกครับ
お主からしたら普通のことでも、何百年越しに人と会ったわしにとってはきっと全てが新鮮じゃ。この街並みと同じく、な。
นายจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่ฉันน่ะถูกผนึกไว้เป็นร้อยปีแล้วนะ แต่นั้นแล้วแต่เราฉันน่ะจึงเป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็น่าสนใจสำหรับฉันมากเลยนะ
ふむ。
では、わしから一つ聞くが。
แล้วก็ฉันมีเรื่องอยากจะรู้มาตลอดเลยล่ะ
お主は友人を作らず、それどころか人と関わるのを避けているようじゃな。何か重大な秘密を隠しておるのではないか？
นายไม่มีเพื่อนหรือเข้าสังคมกับคนอื่นเลย แบบนี้แล้วนี่หรือว่านายเก็บความลับอะไรบางอย่างไว้งั้นหรอ ฮะ นั่นเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วนะครับ ผมก็แค่เข้ากับคนอื่นไม่เก่งนะครับ เรื่องปรับตัวกับคนอื่นได้ยากนั้น มันเป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับ บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนเก็บตัวก็ได้นะครับ และผมเองก็รู้สึกว่าผมนั้นเข้ากับคนอื่นไม่ได้เท่าไหร่ เหมือนมันมีกำแพงกั้นระหว่างผมกับคนรอบข้างไว้นะครับ ผมก็เคยพยายามฝืนตัวเองให้เข้าสังคม แต่ทุกครั้งที่อยู่กับคนอื่นแล้วผมรู้สึกเกร็งแล้วก็สุดท้ายก็ทำทุกอย่างพังไปหมดเลยนะครับ และเมื่อโตขึ้นผมก็สรุปตัวเองได้ว่าผมนั้นไม่เก่งเรื่องการเข้าสังคมเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานผมก็ได้ค้นพบสิ่งที่เรียกว่าอนิเมะ พอได้หลงใหลกับมัน และรู้สึกว่ามันนั้นดีกว่าความเป็นจริงมาก ผมก็เลยเลิกคบเพื่อนไปเลยนะครับ
秘密を守っているわけではないのじゃな。
งั้นเหรอ สรุปแล้วไม่ใช่ความลับอะไรใหญ่โตสินะเนี่ย
では、わしといるのも不愉快ではないのか？
งั้นแล้วการได้อยู่กับฉันแบบนี้รู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่า ก็ไม่นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่มนุษย์หรือเปล่า กฎความเป็นจริงนี้ก็คงจะใช้ไม่ได้กับเธอนะครับ
<laughs> 陽子は特別ということか。
งั้นแสดงว่าฉันก็เป็นสิ่งที่พิเศษสำหรับนายนะสิ
はあ、もうずいぶん歩いたのう。
จะว่าไปเราก็เดินมาสักพักแล้ว ฉันเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะเนี่ย งั้นเรากลับบ้านกันเลยไหมล่ะครับ
でもせっかく外出したのじゃし、もう帰ってしまうというのは惜しい気がするのう。
แต่ว่าไหนๆเราก็ได้ออกมาทั้งที ฉันยังไม่อยากกลับเลยนะ แต่จะไปที่ไหนกันต่อล่ะครับ ผมเริ่มชักจะรู้สึกกังวลแล้วนะครับเนี่ย จากนั้นสายตาผมก็ได้ผ่านไปเห็นคาเฟ่เก๋ๆแห่งหนึ่งเมื่อกี้นี้นะครับ ปกติแล้วผู้หญิงคงจะชอบไปสถานที่แบบนี้กันใช่ไหมล่ะครับ งั้นแล้วเราเข้าไปดื่มอะไรกันสักหน่อยไหมล่ะครับ
うむ、そうじゃの。
นั่นสินะ พอเราได้เข้ามาในร้านกาแฟและสั่งเครื่องดื่มคนละแก้ว พอได้มองไปรอบๆทุกคนดูเหมือนว่าจะแต่งตัวดี พอเห็นแบบนั้นก็ทำเอาผมรู้สึกเหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวในที่แห่งนี้เลยนะครับ การได้นั่งอยู่ในสถานที่ที่มีผู้คนมากมายอย่างนี้ทำเอาผมอดรู้สึกประหม่าไม่ได้เลยนะครับ
<laughs> こういう店に一度入ってみたかったのじゃ。
ฉันอยากจะลองมาที่แบบนี้ตั้งนานแล้วล่ะ ดูเหมือนคอนจะร่าเริงมากเลยนะครับ เพราะงั้นผมก็ควรอดทนเกี่ยวกับความกังวลของผมไปก่อนนะครับ
むむ、このオレンジジュースにはオレンジが入っておらんようじゃぞ。
ทำไมน้ำส้มโซดาถึงไม่มีส้มล่ะ ก็เพราะว่ามันทำมาจากสารปรุงแต่งรสไงล่ะครับ
むむ、冷たくて甘い。
ทั้งเย็นแล้วก็หวาน
それに、なんじゃ、何か不思議な刺激があるぞ。
และอีกอย่างก็อะไรนะ มันเป็นฟองฟูออกมาด้วยล่ะนะ
こんな水は飲んだことがない。
ฉันไม่เคยดื่มเครื่องดื่มอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ดูเหมือนคนจะค่อนข้างประหลาดใจกับโซดานะครับ พอเห็นแบบนี้แล้วเป็นปฏิกิริยาที่ดูน่าสนใจจริงๆนะครับเนี่ย โซดามันเป็นนวัตกรรมสมัยใหม่นะครับ ความซ่านั้นมาจากฟองของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไงล่ะครับ
確かに、この泡から小さな音も聞こえてくるようじゃ。
งั้นเหรอ ฟองพวกนี้ส่งเสียงเพราะอีกด้วยนะ
この陽子がお主めらをすべて飲み込んでやるのじゃ。
พอเป็นแบบนี้แล้ว ในฐานะจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่จะกินให้หมดเลยล่ะนะ เป็นไงครับ อร่อยหรือเปล่าครับ
うむ、思わぬ不思議な体験であった。こたびの供え物も気に入ったぞ。
เป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากเลยล่ะ ทำเอาฉันพอใจกับสิ่งนี้มากจริงๆเลยล่ะนะ ไม่ได้เห็นสีหน้าที่มีความสุขของเธอแล้ว ผมก็รู้สึกผ่อนคลายลงนะครับ จะเอาเครื่องดื่มเพิ่มอีกไหมล่ะครับ
あの黒い液体は何じゃ？醤油のようにしか見えぬが。
แล้วเครื่องดื่มสีน้ำตาลนั่นคืออะไรงั้นหรอ ดูเหมือนอย่างกับซีอิ๊วเลยนะ นี่มันเรียกว่ากาแฟนะครับ
コーヒー？
กาแฟงั้นหรอ มันเป็นเครื่องดื่มช่วยเพิ่มพลังงานนะครับ เธออยากจะลองดูไหมล่ะครับ
うむ。うえ、苦い。お主の精液より苦いぞ。
แวะ ขมชะมัด มันขมยิ่งกว่าน้ำของนายอีกนะเนี่ย จะพูดออกมาเสียงดังแบบนั้นสิครับเนี่ย
何が悲しくてこんな苦いものも飲まねばならぬのだ。正気とは思えぬ。
ทำไมนายถึงชอบอะไรขมๆแบบนี้ล่ะ รสนิยมของนายนี่มันแปลกชะมัดเกินไปแล้วนะ ก็นี่แหละครับ รสชาติของผู้ใหญ่นะ เธอโอเคไหมครับเนี่ย กาแฟนั้นถูกนำเข้ามาจากทางตะวันตก ถ้าเธอจะดื่มแล้วก็ เธอนั้นควรจะเพลิดเพลินไปกับกลิ่นหอมขณะดื่มของมันนะครับ
この苦酸っぱい味のどこを楽しんでおるのか。
ใครกันมันจะไปชอบน้ำที่ทั้งเปรี้ยวและขมแบบนี้กันล่ะเนี่ย
人間は数百年の間で舌がおかしくなってしまったのか。
นี่ผู้คนในยุคใหม่ลิ้นพังกันหมดแล้วหรอ มันก็แค่ความต่างของวัฒนธรรมนั่นแหละครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นของเธออย่างนั้น อย่างตรงไปตรงมานะครับ ด้วยท่าทีที่ไม่ยอมขอโทษของเธอนั้น มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ ด้วยพลังของคอนนั่นเอง ผมจึงไม่รู้สึกประหม่ากับฝูงชนอีกต่อไป และผมเองก็เริ่มพูดคุยกับเธอไปเรื่อยๆนะครับ จนตอนที่เราออกจากร้านกาแฟก็เป็นตอนเย็นแล้วนะครับ แสงสีทองได้สาดส่องไปทั่วท้องถนน พร้อมทั้งมอบความอบอุ่นอย่างละมุนละไมให้นะครับ
いつの間にかもうこんな時間じゃったか。
เวลาผ่านไปจนป่านนี้แล้วล่ะเนี่ย
わしのわがままを聞いてくれて感謝するぞ。
ที่พาออกมาข้างนอกแบบนี้นะ ขอบคุณนะที่ทำตามความเอาแต่ใจของฉันนะ เรื่องเล็กน้อยนะครับ มันก็สนุกดีนะครับที่ได้ออกมาเดินเล่นด้วยกันแบบนี้นะ
また一緒に出かけようではないか。
งั้นครั้งหน้าเราก็ออกมาเที่ยวด้วยกันอีกไหม ได้ครับ เธอได้ยื่นมือของเธอออกมา มันทำให้หัวใจของผมนั้นเต้นแรงราวกับว่าถูกเข็มแทงเลยนะครับ และผมก็ได้ตอบรับคำเชิญของเธอนะครับ
さあ、帰ろう。
เอาละ กลับกันเถอะนะ ครับ พวกเราได้เดินทางกลับบ้านด้วยกันนะครับ ขณะที่ผมจับมือเธอไว้นั่น ความอบอุ่นและความนุ่มนวลจากมือของเธอนั้นส่งผ่านมาที่มือของผมและทำให้หัวใจของผมนั้นทำเอาเต้นระรัวเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเคยมีความสัมพันธ์แบบนั้นนับครั้งไม่ถ้วนก็ตามนะครับ แต่เพียงแค่จับมือกันธรรมดาธรรมดาแบบนี้ หัวใจของผมก็เต้นแรงขึ้นมาแล้วนะครับ ผมไม่เข้าใจความรู้สึกรุนแรงนี้ที่พุ่งออกมาจากหัวใจของผมเลยนะครับ หรือบางทีนี่มันอาจจะเป็นมนต์เสน่ห์ของความงดงามยามพลบค่ำนี้หรือเปล่านะครับ โอเค หลังจากที่ไปเดทกันมาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะได้ชุดที่ออกไปเดทกับน้องมันนั่นเองนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ ก็เป็นจุดที่ทำให้ความรู้สึกของตัวเรากับน้องอินาริคอนนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เอาละ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ บาย